ติดูฟุตบอลทุกสัปดาห์ไหม
ดูทุกทุกสัปดาห์ครับ
ดูดินะ
อ่าโอเคอาร์เซนอลไม่ต้องถามไปแล้วดูอยู่แล้ว
ดูอยู่แล้ว
แล้วคู่อื่นล่ะ
ดูหมด
จริงเหรอ
ทุกคู่ไหมทุก
ที่บ้านผมดูหมดทุกคู่
พรีเมียร์
ที่บ้านเนี่ย ผมจะมีห้องที่เป็นห้องดูบอลเลย
อ่ะถ้าบางคนก็ห้องแบบเล่นหุ้น
อ่
อ่า
ที่มีจอ
า
อ่า
ยอย่างนี้
อันนี้
จอหลาย
ถูกไหมถูกไหมถูก
เหมือนกัน
จอ
ไหมอ่ะ
อันนี้มันมีประมาณสิบจอ
เรียง
เรียงนะ
แล้วก็เป็นนั่งไอ้ไอ้เก้าอี้ที่แบบ
แล้วก็นั่งอ่านั่งเก้าอี้แบบแบบสบายอ่ะสบายอ่ะ
เอ
อ่า
อ
แล้วก็ดูแบบสิบจออันนี้คู่อาร์เซนอลนี่คู่เอเวอร์ตันนี่คู่แมนยูนี่คู่ลิเวอร์พูล
อ่า อ่า อ่า
ดูแบบนี้เลย
แล้วก็จิบจิบหน่อย
แล้วแล้วเราดูอะดูยังไง
นี่
มันคือมันทำไมมัน
ดูทุกคู่ ดูทุกคู่
ดูยังไงนะ
เพราะจอมันเรียง
เพราะมันจอมาเรียงอย่างเงี้ย
เออไม่ไม่ไม่ใช่เรียกว่าห้าห้าอย่างนี้ไม่เหรอเรียงสิบอย่างนี้เลย
ไม่เรียงสิบเลย
ไม่ใช่แล้วผมถามนิดนึงแล้วทำไมถึงแบบไม่ไม่ไม่ดูอันนี้สัก
ไม่ได้สิ
นิดนึงแล้วก็มาต่อนี้
อยากดูทุกคู่ดูทุกคู่อยากดูทุก
ไม่ได้ อยากดูทุกคู่
ต้องยังไง
ดูยังไงนะ
แล้วจอประมาณแปดสิบห้านิ้ว
มึงไอ้มึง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 ซียูนิดนึงเพราะว่าเพราะอันนี้อันนี้คนพอไม่รู้อ่ะ
อ่า
เขาไม่รู้ว่าการดูบอลจริงๆ
ใช่
ดูยังไง
หลายๆคู่ดูยังไงอันนี้คือกูรูอ่ะดูยังไงครับ
เนี่ย
เออต้องบอกก่อนแล้วนี่คือกูรูดู
เรียงอย่างเงี้ย
กูรูกูรูอ่ะ
นะกูรูดู
ปึ๊บ
ดูไง
อ่าโอเคนะอ่ะเดี๋ยวไปตัดเป็นไอ้นี่กูหน่อยนะไฟล์กิฟต์ให้กูหน่อยนะ เดี๋ยวกูจะแชร์แม่งให้ทั่วประเทศไทย
ไม่รู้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 
ไม่กูจะแชร์นะกูจะแชร์แล้วกูจะถามว่าจ้างคนแบบนี้เหรอ
คนชอบดูบอลก็ดูก็ดูหมดแหละ
แล้วสุดท้ายดูรู้เรื่องไหมอะไรอย่างงี้
รู้เรื่องสิ
เออ
เก็บรายละเอียดได้ครบ
ได้หมดทุกอัน และทุกคู่
มหัศจรรย์ว่ะ
ดูไงนะดูไงนะ
มันเหมือนมันเหมือนเอาจริงนะมันเหมือนคนคุมเรื่องน้ำลายไม่ได้
คนมันรักคนมันรักในการดูบอล
อ่าแต่อันนี้เชื่อจริงเพราะว่า
อ่า
เออเชื่อเชื่อเออ
เขา เขาเป็นคนเขาเรียกนะพ่อเป็นคนคนกลางคืนไปละ
ใช่
อ่า
เขาจะนอนเกือบเกือบเช้าแล้วมั้งพ่อ
ทุกวันนี้นอนไหมนอนกี่โมง
นอน ไม่นอน นี่ไม่นอนนะ
แล้วทำงานดึกๆทำไงอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่นอน
แล้วตอนเช้า
จัดรายการเลิกตีสามกลับถึงบ้านตีสี่
อ่า
อ่า
อ่าแล้ว
อาบนงอาบน้ำ
ครับ
นั่ง
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ง่วงเหรอ
ทำไมไม่ง่วง
ไม่ง่วง
ไอ้นี่อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริง
ไม่นอนเหรอไม่
ไม่ง่วง
นะอันนี้เรื่องจริงนะ
นอนเหรอ
ไม่ง่วงไม่นอน
ปุ๊บเสร็จเอาแล้วแล้วพอถึงเช้าเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อ
อาบน้ำ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
อาบน้ำรอบ
เพิ่งอาบตอนตีสี่แล้วก็อาบใหม่
อาบอีกรอบหนึ่ง
เพื่อให้ตัวเองสดชื่นขึ้นแล้วไป
สดชื่น
ปุ๊บแล้วทำงาน
ไงต่อ
แล้วก็ออกมาทำงาน
แล้วขับรถได้
เฮ้ย
ขับรถได้ขับรถนี่ไม่กระพริบตาด้วย
ไม่หลับ
อะยังไงยังไง
ขับรถไปนี่ไม่มีกระพริบตาเลยตาแข็งนี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยถ้าคนเอาจริงถ้าคนไม่ได้นอนตาแห้งนะครับ
ใช่
ใช่ตาแห้ง
ตาแห้งน้ำในตามในนอน
นี่ไม่มีเป็นไงนี่เป็นไง
ใช่
ปุ๊บ
เหมือนเหมือนเหมือนต๊อปเหมือนต๊อปเนี่ยต๊อปใกล้จะตาบอดแล้วนะ
ไม่กระพริบตา อันนี้คือไม่กระพริบตาเลย
ไม่
แล้วสมมติเวลารถมาซ้ายขวามองไง
ไม่มอง ไม่มอง
เขามีสัญชาตญาณอยู่แล้วเหรอ
เพราะว่าตาตาตาขาวกับตาดำผมจะกว้างกว่าคนอื่น
เออเออ
เห็นไหมเห็นไหม
เออตาขาวจะเห็นรถอยู่แล้วข้างๆอยู่แล้ว
ตาขาวเห็นรถอยู่แล้ว
ไม่ต้องเหลือบไปมองอย่างนี้
ไม่ต้องไม่ต้องมาซ้ายขวาไม่ต้อง
มองตรงๆได้เลย
มองตรงๆแต่เพราะตาขาวผมเยอะกว่าคนอื่น
เห็นเลย
เห็นเลย
เขาเรียกอะไรพื้นที่ในการ
พื้นที่ของ
อันนี้
เจาะ
ดวงตา
อันนี้มันจะทำให้การเล่นฟุตบอลของพี่นี่มัน มันมัน beyond ไปของคนอื่นเพราะมันข้างๆเข้ามาแบบเห็นหมดหลบได้
ถูกต้องไอ้ไอ้ซอรู้ไอ้ซอรู้ ใช่ ก็มีว่าไอ้สวนดานโยมาเงี้ย
บอกว่าซอรู้
อ่า
อ่าดันโย
ดานโยมาผมไม่ต้องหันไปอย่างนี้นะ
อ่า
ผมรู้เลยดานโยมาแล้ว
มาแล้ว
แล้ว
มาแล้ว
เห็นเลย
เห็น
เห็นจากเนี่ย
หางตา
ตาขาว
หางตาตาขาว โดยที่ไม่ต้องเข้ามาโดยที่ผมต้องหันอย่างนี้ไม่ต้องนะแค่เดียวผมวิ่งมาอย่างเงี้ยดานโยมาละมาปุ๊บนี่นะ
อ่า อ่าเนี่ยเห็นยัง
ผมไม่ต้องหันไปอย่างนี้นะ
อ่า
อ่ะ
ผมแค่อย่างเงี้ยรู้แล้วดานโยมาแล้ว
เห็นเห็นละมาละ
เห็นแล้วเห็นมาแล้ว
แล้วก็พลิกไปทางอื่นเลย
ผมก็พลิกไปทางนี้เลยเจอซอปุ๊บสวยซอมาผมไม่เห็นนะ
นี่ ไม่ต้องหันมา
อ่า
ไม่ต้องหันมาผมไม่อย่างนี้ไม่นะ
เออ
ผมรู้ซอมาแล้ว
ครับ
ผมพาบอลไปนี่เลย
โอ้โห
นี่เป็นไง
สุดยอดว่ะ
เป็นไง
จริงนะพ่อเหมือนคนตาบอดแล้วใช้หูฟัง กูฟังอะไรเนี่ยกู
โอ้มันจะเก่งอะไรขนาดนั้น
คุณผู้ชม
เอ้ย
พวกมึงฟังอะไรกันกูถามจริง
มีคนใน YouTube บอกว่าเสียตังค์จ้างมาทำไมว่าคนแบบนี้
แล้วไม่ได้มีแค่ห้องบอลดูบอลอังกฤษนะนี่อันนี้เป็นความลับไม่เคยบอกใครนะ
อันนี้คือที่ อันนี้เดี๋ยวบอกบอกบอกคุณผู้ชมว่าบ้านพี่ป๋องเขามีหลายหลังนะครับอันนี้คือบ้านที่เป็นเป็นส่วน
เออ ไลอ่า
มาอันนี้คือหลัง
ตัว
ครับ
หลังเดียว
ส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัวเลย
อ่า
ห้องนี้ดูเฉพาะบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อ่า
เดินออกไปหน่อยนึงเป็นห้องเหมือนกัน
อ่า อ่า
ลาลิก้าสเปน
เฮ้ยแล้วทำไมต้องแยกอ่ะ
เฮ้ย เออ
อ้าวมาคนละลีก
เวลาชนกัน
อ่าเวลามาคนละลีก
มันมันคนละลีกกันเลย
แล้วแล้วเออแต่ผมอยากรู้แล้วเวลาชนกันแล้วไปดูยังไง
เออทำไง
เราดูบอลอังกฤษ
อ่า
แล้วรู้ไหมว่าบอลสเปนเตะอยู่
รู้
รู้ว่าเขาเล่นยังไง
รู้
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ฟังจากหู
เฮ้ย
ภาษาสเปนก็ได้ไง
ภาษาสเปนก็ได้เหรอ
อย่างกินข้าว
เชสฟาเบกัส
<laughs> ไอสัตว์กูชอบตรงหัวเร็วด้วย
ไอเร็วด้วย เร็วด้วยอ่ะ เอาต่อนี่มึงต่อนี่ต่อนี่ต่อมึงต่อ
แหม
ไอสัตว์มึงเจอของจริงแล้ว
กูชื่อ
มึงเจอของจริง นี่ครับก็มาดิครับโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
อะไรนะกินข้าว กินข้าว
เชสฟาเบกัส
แล้วถ้าง่วงนอน
หลุยส์เอริเก้
เฮ้ยจริงนะอันนี้จริงนะ
เฮ้ย สเปนอ่ะ
อันนี้จริงนะครับ
สเปนอ่ะ
ครับผม
คนถ้าไม่รู้คิดว่ามั่วซั่วไม่ใช่นะครับ
เออ เออ
เออ
แล้วถ้า
ครับ
ง่วงนอน
เดวิดเดเคอา
อ้าวเฮ้ยนี่ของจริงนะครับอันนี้คือสเปนจริงๆนะฮะ
ครับ ครับสเปนดิสเปนจริงๆดิอ่ะ
แล้วมีห้องพรีเมียร์ห้องสเปน
เอาไปห้องสเปน
แล้วมีอีกไหมมีอีกไหม
อ่ามีเยอรมันฝรั่งเศส
เลยไปหน่อยนึงจะเป็นเยอรมัน
ในบ้านเดียวกันนะ
ในบ้านเดียวกัน
อังกฤษอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมมองอังกฤษ
เลยไปเดินไปหน่อย
อันนี้อังกฤษ
สเปน
อ่า
เยอรมันซ้าย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วเยอรมันดูมั้งดูตลอดไหม
สเปนฝั่งขวาเยอรมันฝั่งซ้าย
ภาษาเยอรมันก็ได้เหรอ
ได้สิครับ
ยังไงนะ
จริงเหรอ
ได้สิ
ถ้าเป็นแบบแบบเอ้ย ร้อน
โทมัสมุลเลอร์
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคำว่าร้อนคำเดียวเหรอ ทำไมมันยาวจังอะ ฮะ ไอ้เหี้ยคนด่าชิบหายมาได้ในคอมเมนต์ไอ้เหี้ย อ่ะเขาถาม
ไม่เขาไม่ได้ด่าพี่ป๋องนะเขาด่าพวกมึงอ่ะพิธีกรก็ชงเกิน
ไม่ไม่ เขาถาม เขาถามหิวข้าวสเปนอะไรนะหิวข้าว
อยู่ข้าวเหรอ
หิวข้าว
เชฟฟาเบกา
ง่วงนอน
ง่วงนอนเหรอหลุยส์เอริเก้
ดาวิดเดเกอา
หลุยส์เอริเก้คืออะไรหลุยส์เอริเก้คืออะไร
จำไม่ได้นะ
มึงเนี่ยนะ
เออ ไม่แต่ว่าอันนี้อันนี้บอกมึงมึงคิดว่ามึง
โอ้
ลีกรองเขาก็ดูนะลีกรองอ่ะ
คิดไหมว่า ลีกรอง
เออพวกแบบลีกละรองรองอ่ะ
เอ้ยได้เหรอ
ดูเหรอ
หลีกลองก็ได้เหรอ
ลีกแล้ว
หรือลองบันทึกเทปเอา
มาที่ยังไงแล้วแล้วแล้วเราไปดูตรงไหน
อาทิอาทิลีกอะไร
ก็พวกเดอะแชมเปี้ยนชิพอะไรก็ดูแต่ว่าย้อนกลับมาดูตอนหลัง
จริงเหรอ
พอนี้มันเยอะไปละมันดูหลายลีกมันเยอะไป
อ๋อ
แต่ข้อมูลรู้หมด
ละ ก็รู้
จริงป่ะ อันนี้อันนี้ผมพูดจริงนะ ในบ้านเราไม่มีแข่งแฟนพันธุ์แท้เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ
ไม่มี
เพราะถ้าแข่งเขารู้หมดนะฮะอ่ะอย่างตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ
อ่า
มิดเดิลสโบกองหน้าชื่ออะไร
เออ เออเออบะเออเดี๋ยวนะเออ
บัง
นี่นี่นี่ไม่ไม่ไม่คิดได้เขาเขา
บัง คิดอยู่เออ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเออ
คิดอยู่
เออ
โบโลศูนย์หน้ามันชื่อเอ
นี่นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาไม่ได้มั่วนะครับคุณผู้ชมเขาคิด
อ อาซูอาปอม
อาซัวปอมศูนย์ให้กาน่า เช็ดแน่
ชาติอะไรชาติอะไร
ก็ต้อง
กาน่ากาน่า
กาน่าเหรอโรกาน่าเหรอ
กาน่าอันนี้อันนี้
ใช่กันนะกัน
ลองลองไป
เฮ้ย
search กัน
อาสุกาน่า
ไป search แล้วมาตอบว่าจริงไหม
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อาซาปอม ใช่ปะ
ไม่ใช่กูก็จำไม่ได้ละเอียใครจะรู้จักทุกคนวะ มึงบ้าป่ะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก็หาว่าโม้
อาซาปอม เออ
ไป search นะครับไป
เออ
search แล้วมาตอบนะฮะศูนย์หน้าโบโลอาซาปอมเปล่า
เออ
แล้วมาตอบด้วยเดี๋ยวหาว่าเขามั่วนะฮะ
อาอาซามัวเดียนมั้ง
โอ้
ฮะ
โห
เขาอาซามัวอาซามัวเดียน
ฮะ มี
นี่กันนะ
เออ
ไอ
อาซามัวดี้ เดียนไงอยู่ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่ใช่แต่ไม่ได้อยู่โบโลหรอ
เออ
เขาบ้ามึงไม่รู้เหรอ ไม่แต่ว่าถ้า อันนี้อันนี้อันนี้เขาอาจจะเป็นกูรูในไทยแต่ถ้าที่ไอวอรี่โคส
เขาต้องเก่งสิดานโยต้องเก่งสิ
ที่แอฟริกา ถูกป่ะอยู่อยู่ก็ถ้าเอาจริงๆถ้าเรื่องบอล
เออ
ในไอวอรี่โคสในประเทศไอวอรี่โคสอยู่ก็ถือว่าเป็น
เอาแล้ว
เป็นเต้ยอ่ะ
เออเออรู้อ่ะ
เออเป็นเป็นเขาเรียกว่าอันดับต้นๆถูกป่ะ
อืมรู้รู้รู้เออเออเออรู้รู้รู้
expert expert กูรู้กูรู้
อย่างบอลพรีเมียร์นี่ดูทุกคู่
ก็ดูนะดูดูดูใช่ใช่
ทุกคู่ใช่ไหม
เออ
ที่บ้านจอเป็นไงนะเป็นไงที่บ้านคุณ
ก็มีประมาณ
สิบ
ยาวเลย
อ๋ออันนี้จอยาว
เออนี่
ยาว
จอ
จอ
อ๋อจอเดียว
เดียว
ยาว
แต่จอ
ของคุณ
เออจอ
จอเดียว
ยาว
รุ่นเก่า
ยาว
ยาวๆ
ของ
เออเออ
เออ
คุณรุ่นเก่าแต่ของเขาอันนี้จอเดียวจอ
เออ
เออจอ
ยาว
เออ
จอยาวเลยเออ
ยาวเออ
แล้วดูได้สิบคู่เหมือนกัน
ก็ได้นะ
จริงเหรอ
บางคนครูก็ต้องกด
อ๋อจะใช้กดอ๋อ
เออ
อ่า
โอเค
ตัวตัว
แต่แต่คุณก็ตั้งไว้เลยสิบคู่
โอเค
ใช่ใช่สิบคู่เลย
ถูกป่ะ แล้วเวลาดูดูยังไง
แล้วก็เวลาดูถ้าคู่นี้ยิงอ่ะเออกูกูหยุดก่อน
อ่า อ่ายังไง อ่า
หยุดคู่อื่นอื่นก่อนแล้วก็กูดูเออก็หยุด
หยุดคู่อื่นด้วย
คือ
ไอ้
ดิ
ระหว่างที่
ถ่ายทอดสดนะ
เออ
ระหว่างที่เราสดอยู่อ่ะ
ก็หยุดเลย
กาเบรียลเชซุสกำลังเลี้ยงมาปุ๊บมึงกดหยุดเลย
เออ แล้วก็หยุดเออ
เพื่อยังไม่ดู
นี่
เออ
เพื่อจะไปดูอีกคู่หนึ่ง
ใช่แล้วก็กลับ
หนักแล้ว
อ๋ออันนี้เอาอันนี้เอาเอา
มาดู
โอ้นี่หนักกว่ากูอีก
เอา
เออเออ
อันนี้
นี่หนักกว่ากูแล้วนะ
อันนี้เขาเขา
นี่หนักกว่ากูแล้วนะ
ไอ้บอกว่าหลักของกู
เอาเขาไม่เหมือนคุณของคุณดูไวดูเร็ว
ใช่
แต่คนนี้เขาดูปุ๊บ
เออเราก็หยุดก่อนเออ
จะยิงใช่ไหมหยุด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 
อยู่ทุกคู่เพื่อรอดูคู่
เราก็ไปดู
ยังไงนะยังไงนะยังไงนะสมมติสิบ
แล้วก็ยิงเก้า
สิบคู่ปุ๊บคู่ซ้ายจะยิงปุ๊บ
เออ ยิงเขาบอกหยุด
ยังไง หยุด
กูอื่นก่อนเราก็ดูเออแบบอยู่จังหวะยิงเสร็จเออเราก็มาปล่อยเลยดูต่อ
ปุ๊บเสร็จ อ่ะพอยิงแล้วปุ๊บ แล้วและไอ้ที่มันหยุดแล้วก็เล่นต่อ
ก็เล่นต่อไง
ที่นี่คืออัศจรรย์นะ
มึงสั่งให้โลก
นี่คือ
มี
หยุด
อัศจรรย์นะ
มีคนบอกว่าเหนือกว่าป๋องอีก
ใช่
เก่งกว่าอีกระดับหนึ่งเลย
โอ้โหนี่มันไปอีกเลเวลหนึ่ง
เออ
บ้า
แล้วอ่ะ
เออ
โอ้โห
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ต้อง work แล้วอ่ะ
อืม
เออเอาโลกเสมือนจริงนะครับ
เออ
นี่คือโลกเสมือนจริงนะฮะ
เมตาเวิร์สนะครับนี่คือเมตา
เออเมตาเวิร์สนะ
ชิ้นนี้
เวิร์ส
ฮะ
หนักกว่ากูแล้วเนี่ย
เออ
แล้วไอ้อันนั้นคือพรีเมียร์แล้วดูลีกอื่นนะ
ไม่ดูแค่พรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีก
เออกูอุ่นกูไม่ได้ดู
และจริงไหมที่เขาบอกว่าคุณรู้จักแทบจะทุกทุกคน ที่เป็นทีมชุดใหญ่ของพรีเมียร์ลีกจริงไหม
ก็ต้องรู้แหละเขาต้องรู้
ก็ต้องรู้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ไหม อ่ะสมมติสมมติอ่ะโชว์เลยโช่ว์โชว์ให้เขา
อ่าสิบเปอร์เซ็นต์แน
อันนี้แม่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้สัตว์
ดู กองกลางเบรนท์ฟอร์ด
อู้ยากว่ะ
หนึ่งคนที่ดังที่สุดอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ยากยาก
เออ
พูดมาเลย
เบนฟอร์ด
กองกลางกองกลาง
พูดมาเลยเออ
นึกอะไรได้ก็พูดไปเลย
อ๋อ
เออพูดนึกได้พูดเลยคุณเชื่อผมดิคุณรู้จริง อ่ะ
ไอ้สัตว์
อ่ะใคร
พี่จะต้องเหมือนพี่พี่บอลชวนชื่นเลย
ใคร ใคร
อาซา
กระซิบ
ใคร
อาซา
อาสกะ
ใคร
อาสกะ
เอ้ยชื่อ ไม่ใช่อาสกะ
เอออาอาซาอะไรนะ
อาซาอาซาว่า
อาซาฮี
อาซาวา
อาสวะ
อาซาวา
อาซาว่า
เฮ้ย
อาซาวานะครับมิดฟิลด์จากไอ้นี่นะแคเมรูนนะคะอาซาวา
อาซาว่าไหนวะ
เออเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ
เอาเหรอ
เบน
เอา
เออ
ฟอร์ด
จริงเหรอ
อ่ะถ้าพูดไม่เชื่อไป
ใช่
search
เออ
ไป search
อัพซาปอมในเป็นโบ
เฮ้ยมีนะมีนะ
เฮ้ยผมบอกซูบาซูบาอักปอม
ซูซูบาอัพบอม
ซูบาอัก
เออ
บอม
ปอม
คือว่าปอม
เออก็มี
พี่ป๋อมถูก
มิเตอร์สโบ
เออ
มิลเลสโบจริงด้วย
จริงเหรอ
ก็ดูเออ
ถูก
เฮ้ย
เออ
เด็กเก่าอาร์เซนอล
ซูบาอักปอม
ซูบาอัพบอม
แล้วตอนนี้ยังอยู่อ่ะ
จริงอ่ะ
เออ
อยู่เมื่อสองปีที่แล้ว
โอ้โหย
เอ้ย
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่มิเตอร์สเบอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ก็รู้จริงอะเฮ้ย
กูกูไม่จัดไอ้เหี้ย
ซูบาอักปอม ไปไหนอะ
กลัวไอ้สัตว์
กลัวอะไรอะ
มึงบ้าเปล่าคนรู้ขนาดนี้เหี้ยเขาไม่เอาหรอก
โฟกมันโฟกไอ้เหี้ย
ซูบาอักปอม
เขารู้อนาคตหมดแล้วเหี้ย กูกลัวแล้วนะ
กูยังสู้สู้ดันโยไม่ได้ไอ้เหี้ยอยู่ทุกคู่
มีมี